สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมตอติ๊กหกล้อเซราะกาวนะครับ แน่เดี๋ยวเรา จะพามาดูนะครับ <laughs> หนึ่งวันหลายเหตุการณ์มากว่าจะเป็น เพลา เอ่อเสื้อเพลาขาดนี่เสื้อเพลาขาดดูรอยครับผม อือหือดูรอย ตอนนี้ก็ เชื่อมอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ยางรั่ว ยางรั่วยางรั่ว นี่รถหน่วยบริการเคลื่อนที่นะครับผม รถหน่วยบริการเคลื่อนที่ <laughs> นี่ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์หกหนึ่ง หกสามสอง หกหนึ่งสองสองนะครับช่างจุกครับผมหรือว่าน้องแบงค์การยางนั่นเอง นี่ มีบริการเคลื่อนที่ครับ
เอ้า มันก็หึ่มอีก แล้วก็ตะแคงแข็งแรงเลยไม่ลงเอาล้ำลงก่อนเนาะ ลงน้ำก่อนดีกว่า เอาลงเอาลง นี่ผมดูลิงนี่
อ่ามาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
หรือเปล่า ตรงนี้เลย
ลงอยู่
นี่แหละ
มันต้องเชื่อมข้างล่างไม่ได้ไปเชื่อมข้างล่างได้ได้
เป็นอย่างเขาคือตอนเป็นแรงขึ้นเพราะว่า
มันจะได้ไม่แรงขึ้นแล้วก็ขอนหมุน
มันจะได้ไม่ต้องง่ายตัว
เนี่ยกู้ชีพครับกู้ชีพ นางไงเรซซิ่งฮะ <laughs> รถแรงฮะรถแรง
เดี๋ยวต้อง
เหตุการณ์เสื้อเพลาขาดเนี่ยอันตรายมาก นี่นะครับลากไปเลย ไปเลยไปเลย
เดี๋ยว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  หอนหอนกองกินน่ะเอาผมเยอะมาก
จับขึ้นเลย
เอ้าเพลากลางมันหมุนเลยแต่มันไอ้ล้อไม่หมุนเลยพี่ ดูอ่ะ นี่ ล่วง
อะไรกันได้ตายที่เลย
มันจะโยนกันปืนมือไม่ได้เจ็บนะ แล้วก็ต้องรอจะช่วยมานั่นน่ะ
ล้อเขี่ยดินออก
รอรถไปรถไหน
เราไปมีคนไปแบบเออ ไปคุยด้วย
ภาพรถบรรทุกด้วย
มาดูสภาพ
ต้องผูกนะ
นู่นน่ะนู่นของเขาไปอ่ะ
ยกขอนครับก็ยกขอน ยกไม้ยกไม้
ต้องต้องยกดำหลังไหม ต้องดันนี้ก่อนแล้วถอยมาประกบที่ผูกติดยกดำแล้วผูกติดแล้วลงดำ
อืม
มันจะลงได้ไหม
ดำ
นี่ครับเหตุการณ์
ต้องลงไปลากอย่างนั้นกัน
สายแบก
ผมผูกตรงนี้แหละ กระเป๋าเนี่ย ข้างเดียวเนี่ย
ทำไมเท้ากลางยังหมุนอยู่อ่ะ เท้ากลางยังหมุนอยู่เลย
อ๋อมันไอ้ คุณน่ะเนาะอันนี้มันขาดอันนี้มันขาด
ไหน
ขาดมันก็มุ้งอย่างนี้เลย
ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอรถกู้ชีพมา รถไถแรง
ตอนมาเหยียบ ลงมาหน้าบ้าน
โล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 
<laughs> นางแงจะแรงไปแล้วนะนางแง นางแงแรงไปแล้วนะ
ทำไม
<laughs> แรงมากเลย <laughs> ดูดินางแงนางแงดึงปุ๊บดูล้อหลุดเลยอ่ะ โอเคนะครับผม
โอ้ใส่กระ
นี่ ติดต่อสอบถามได้นะครับบริการเคลื่อนที่
เอ้าแกมันมึนแน่นอนมันห้าหกแล้วย้ายรถไอ้เงี้ยมันอยู่กลางทางน่ะมันลำบากนะ
ไม่ว่าจะเป็นเชื่อม หรือปะยางได้หมด เชื่อมปะยางได้หมดครับผม
ไอ้แกดำอยู่มันคือวงไอ้รถจอดกลางทางเลยเนาะ
นี่ครับเบอร์โทรศัพท์
มันยิ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
อันตรายดิ
หกสามสอง
ไอ้ตรงนั้นมันเทได้แต่เยอะ
หกหนึ่งสองสองครับผม
เททิ้งได้สามสี่สิบนู่น
โอเคครับเดี๋ยวรอรถไถมาก่อน โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วฟอร์ดตัวแรงครับมาดันดินออก
ไก่ที่มีแรงก็เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก่อนแล้วระวังนะเดี๋ยวดูหลังให้
มาเลยมาเลยมาเลย
พอแล้วพอแล้ว
พอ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  แรงแรง
รู้จักปลาย้วยน้อยไปซะแล้วเบรกกับต้นสะเดานะ เอาไปป่ะเนี่ย
ไหน
แรงแรงแรง แรงครับแรง โอ้ดินติดผานเต็มเลย <laughs> อืมแรงจัดครับผมฟอร์ดตัวนี้หกหกหนึ่งศูนย์ การจราจรจะเยอะนิดหน่อยนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ โอ้โหข้างหน้าก็รถไถดันครับ ส่วนด้านหลังก็จะแบบ ชุลมุนกับการปะยาง <laughs> อ๋อเราดูรถไถกันต่อ จ้างอย่าเพิ่ง หมดแล้วหมดแล้ว
วางมันกลับมาเลย
กลับบ้านเลย
ไปพี่ได้เลยไปเลย ไม่เที่ยวเนี่ย อ่า
น่าจะสิบสองสิบสามเที่ยวนี่แหละมั้ง เท่าเท่ากันเลย
ปกติจะมาพี่เที่ยวนึง
ฮะ
จะมาพี่เที่ยวนึง
ใช่ โอ้โหนี่ รถดันครับรถดันของแท้ อันนี้อันนี้นี่รถดันยี่ห้อไหนเนี่ย โอ้โหดู ต่อไปเรามาดูสถานการณ์การปะยางต่อนะครับ เจ้าของบาดแผล
วันนี้เราขาดมาปะยา
เพลาขาดกับปะยางนะครับเนี่ย ครบเซตเชื่อมออกได้หมด
บริการได้ตลอด
บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมให้แต่โทรติด <laughs> สัมภาษณ์นะครับวันนี้คุณได้กี่เที่ยว
โอ้ได้สิบกว่าเที่ยวเนี่ย
ขอให้จะโทรติด
ให้แต่โทรติดเราไปหมดเลยครับผม
ถ้าโทรติดไปที่เลย
ใช่
ถ้าโทรไม่ติด
บริการนอกสถานที่ครับราคากันเองครับผมติดต่อได้นะครับน้องแบงค์กันยาง เบอร์ศูนย์หกหนึ่งหกสามสองหนึ่งหกสองสองนะครับ โอ้หกหนึ่งสองสองคุณผิด โอ้รถก็เยอะ
เอาลงน้ำเนี่ยลงน้ำ ลองเอาที่เอามันดึงแล้วมันก็เท่ากันนั่นแหละ
มาเลยมาเลยมาเลย
เด้อมือเด้อมือเด้อ ลงลง เบาดิ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นก่อนไม่แรงขึ้นก่อน อ๋ออ๋อ
มัน
ยกยกยก
มัน
โอ้ เอาเสามาเมื่อกี้แหละแต่ลงไปข้างล่าง
สอดจากข้างล่างนะครับเนี่ย
ยกอีกจะอยู่ไหมเนี่ย ว่าไม่อยู่
ของโซ่อะ
ใครจะลุกลงไปเดียวเลย ยืดมุนไปรวดแน่นอนเลยยืด อ่ะเราอยู่ คุยจอค่อยๆลงค่อยๆลง ลงลง ต้องไม่แรงขึ้นหัว โอ้โอ้เอาไม่แรงขึ้นอันนี้ดีกว่าแล้วว่าผูกเกต เดี๋ยวยกขึ้นขึ้น
ถ้ารถไถมาช่วยยก
เอาผานดันขึ้นได้ไหม
นั่นแหละ มันยืดหน้า
การงัดอ่ะ
นั่นแหละ เอาบังคับเอาไม้แรงขึ้นเออ
คัดตียกเลยไม่ได้นะคัดตียกเลยไม่ได้
บอกกับทีก็ได้
ได้แรงเลย
ลองลองเอาเกาะคัดดีดูก่อน ไอ้พวกเนี่ยมันยืด
ลงไปพูดมันเต้มองนะได้ผมมองเลย ไปแทรกทางที่กราวไม่ได้เซล
แล้วคือรอ รอครับ
เออ อย่าเราให้ที่โคตรจับเดี๋ยว รอจับ แม่ย่อง
เดี๋ยวต้องยกขึ้นนะครับแล้วก็ลากไปเลย
แล้วทีนั้นก็ถอดถอด เอาของของ เอา อ๋อ
ก็โตยอมเลยก็ต้องอันนี้มันจะขึ้นมาพอดีเลย โอ้มันตั้งเอาเดี๋ยวตั้งแป้เลยมันเกี่ยวกับจีนเลยมา โน่มันจะไม่ได้โทยอนแจ้คือจะเรียกต้องได้เลย
เอาอ้อมอ้อมนี่อีกอันนึงแล้วก็หมดคนนี้โอ้มันเดินไปเลย
เอา
เอามา
มันขึ้นได้แค่ไหนขึ้นไปอีก
อ้อมอ้อมเสาอ้อมเสานี่รอบนึง
ไม่ใส่ต้องช่วยละ
ใหญ่อ้อมเสา
เออขึ้นทีเออ ระวังนี่มือนี่มือ ไอ้คนโลกนี่
ไหน
ขึ้นให้มันลอยไปหน่อยต้องพัดให้ติดหน่อย แล้วไปเพื่อเผาเลย หาลงก่อนลงก่อนแต่ตัวนั้นสามสอง รัดให้มันติดก่อน
โอ้เหตุการณ์ อุปกรณ์ครบครับผม น้องแบงค์การยาง ทำได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเปลี่ยนแหนบเปลี่ยนได้เหมือนกัน
เขาใส่
เคยให้นี่นานเคยให้
ใส่ได้ไหม
เคยให้นี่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 
ฮะ
อ๋อ
ขึ้นไปอีกโยกไปอีก ถ้าโยกไปอีกยางออกได้มันก็ได้อะ มันไม่ขึ้นเด้ มันไม่ขึ้นเด้ ขึ้นมา
จะตีไหมต้องถอนไหมเนี่ย
เอาค้อนดิ
หายใจดีไหม มันรู้ว่ามาทางนี้ไงคนละมุมไงเลยไปเออมันเลยอ้อมมานู่นไปไอ้เหี้ย
เอาดิแก
ใส่ไปดูอะไร ใส่กันแหนบเหรอ
มันก็ลอยนี่หางลอย
อ้าวเนี่ยลอกกับมีเนี่ย
เออ
โอ
รอบนึงดีกว่าไง
้
ทำไมมันเด้งลงคืน
มันหลุดเลยดิ
รุ่นรุ่นกลิ้งนู่น
ดันลงเลยจ้ะ
อะไรหลุด เมื่อที่เราเด้งไปนู่นไม่แรง
ไอ้ ไม่แรง อ๋อ
เอาออกก่อน
กลิ้งไปนู่น
เอาออกก่อน เอาโซ่ก่อน
เอา
เอารอบแขวนเลย ดับจอเลยจ้ะ ดับลงเลย
เฮ้ยเพิ่งแย่มือด้วย
เอาน้ำลงก่อนงั้นถ้ามีรอบแล้ว รอบกี่ตันเนี่ย
เอาดิ ลงตัดให้
ดับลงเลย
ดันเหยียบลงอีกทีเดี๋ยวจะเผื่อมันต้องช่วยเน็บ เหยียบไว้อีกที
เอารถมาครับรถมารถมา
รถมาเลย
เราเป็นเจ้าหน้าที่โบกรถนะฮะเอามาเลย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 
ไม่ไม่รอบยิงสาวมันขึ้นมาก่อนแล้วเอาล็อกไว้มันจะรอบแตก
ระวังรถนะครับ
มันมีอีกเส้นเปล่าโซ่อะ โซ่มีอีกเปล่า มีโซ่อีกเปล่า
นี่เราไปไหน
โอ้โจแกเอาโซ่มาอีกเปล่า
เราเลย
ผมโลผมมีอันเดียวกัน
นะ เรื่องนั้นมันยืดดังแนบเลยก็น้องเลยดิทันทีน้อง
ไอ้ไอ้เนี่ยมันมีตะขอ
เฮเกียพี่เฮ
แต่นี่ไม่เริ่มเริ่มทางนี้แต่
เปล่ามันเลื่อนขึ้นมานี่ได้เปล่า
ฮะ
มันมานี่แหละมันไม่อยู่หรอกของนั้นน่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น เริ่มมัดแล้วนี่
เดี๋ยวโกโรคใหม่วางโรคใหม่
เลิกไง
เลิกเลิกเลิก
อันนั้นตรงตรงเสานี่มันมีรูไหม
ไม่ไม่มี
เอา
บอกบ้านนี่
นี่นี่เอาตรงนี้เลย
ไม่เอาโซ่พันแล้ว เอาโซ่พันคล้องกับโซ่ดีกว่ามั้ง
เฮ้ยวิ่งไปหลุดนะ
เฮ้ยมันเยอะจริงๆเดี๋ยวเอาแต่ขึ้นปุ๊บโยโซ่มัด ใหญ่
โอ้ยรอกไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันแตก ต้องขึ้นให้ลอยก่อนแล้วโซ่มัดเลย
มันไม่ฉีกเหรอ ไอ้ตาเยี่ยม
เดี๋ยวยี่เหรอ
เรียแน่นอนเลยเอาโซ่ดีกว่า
ล็อกล็อกตรงนี้
เอาโซ่
ล็อก
เอง
ก็ได้
เองลืมสันรึไม่ดังจองใช่ปะ
เตะจองอ่ะโรนี่นะบโรเวียมเมียมันก็
เดี๋ยวเราลงโยโซนายหรือไปโยโซเตตเมียนเลย
เมียนโซ่ติดดิ เมียนมุมเอง นี่หนู
อันนี้ก็ได้เลยนี่ ตรงนี้เลยมั้ง ไม่ได้อยู่
เออ
รัฐบาลเลย
เนี่ยเกาะนี้
เออเราเกาะตรงนั้นก็ได้
นั่นแหละ
ก็โซ่มีอันเดียวเนาะ ไอไอ
อันนี้ขอนแค่แค่นี้มาอันนี้
เอออันนั้นได้อยู่
อัน
ขอนขอนขอน
อันเอาขอนเล็กๆมาอันนี้
ถนนใช้รถเป็นเอลมหากันไหม
โอ้ฝั่งนี้เราก็ปะยางนะครับ <laughs> ปะยางปะยาง เดี๋ยว อนุญาตเข้าไปเอาขอนก่อนนะจ๊ะ อึ๊บ ยันเนาะ อันนี้ไหมเนี่ยได้ไหม ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่มั้ง
นี่ครับ ได้ไหม
เลือดเลือดอ่ะ
นวดมาแค่รถใจอยู่นี่
มีโซ่อยู่ไหม เรียบโซ่นี่ปะ
นี่อันนี้
เออปากคือปะ
พอจะได้คล้องอ่ะโอ้โห
ปล่อยลงเลยกาเนี่ย
นั่นแหละ พอจะได้คล้องไอ้โรคนะหมูโรคอ่ะ ได้ของได้เคยมัน
แง่เอ้ย
อ้อมอ้อมอ้อมเลย
เหยียบก่อน
เอออ้อมเดียวเลยแค่แค่รอบรอบตกนี่
เราเรากราวเรา ไม่ถึงอีก
แค่นั้นก็อยู่
เออ
อันนี้มันช่วยได้เพราะมันเบา
ยกยกยกตู้ให้น้อง
โอ้ย อยู่ตรงตุ่มพอดีอัน เอาเป็นไงอันขึ้นไหม
แต่รถไปนู่น
อันขึ้นมาเห็นว่าทีมงานเหยียบโซ่คุณยังไงเนี่ยคุณการุณ
ไปไป เด้อ
อยู่อยู่วัดโซ่ ย้อยมาดึงแล้ว
ไม่ใช่ไรไปด้วยเลยนี่ไง
นี่จำแต่ท้ายรถไหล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 ไป
รถไหล ไปไหลไปเลย
ไหลไป
ไหลไปเดี๋ยวมาชนแค่นี้แหละ
มันต้องไหลอ่ะ
เอาอีก
ลงใหม่ลงใหม่
ขึ้นได้แล้ว ติดมากนะ
เดี๋ยวมันไหลอีก เอา บังไว้บังไว้บังไว้ เอา
มันปล่อยแรงๆดิอ่าน
แต่ระบบนี่เอง โบดนี่
ระบบดี
ครับ ตะก็อันตราย
และ
อย่าเพิ่ง ทางอย่าเพิ่งอยู่ข้างล่างดิ
เอา นั่งเดี๋ยวก่อน
เอายางออกเลย อ๋อ อันนี้ดีกว่า อันนี้รุ่นดี ไม่นานเลยถ้าแต่โรยบายาง มวนคลังมวยวิทมวนคลัง เดี๋ยว
นี่เอากิโลที่ไหนจุยเอากิโลนี่จุยสั้น
วัดกำลังมือ
เอาละจุยสั้น
ถึงไหม
เออที่นู้น
เอายางออกอัน จริงวะ รอบนี้รับอยู่
เว้ยเอ๊ยยังอยู่สู้เว้น
โทรมาตอน
ต้องต้องต้องอยู่สู้กัน
ลงไม่แรงอีกแล้วยัดไปใต้เสื้อเพลา
จองจอง
ลงไม่แรงยัดใต้เสื้อเพลาอีก
มันขึ้นช่วย
เดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวไม่แรงส่งไว้ก่อน
ขึ้นช่วยให้มันสูง
ขึ้นอีกดิ
ช่วยก็ได้
ขึ้นอีกไหม
เดี๋ยวพอใกล้เสร็จเดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ผมลืมถ่ายเลย ก็เนี่ยครับ เขาก็พากันไปกันแบบยังไงอะ มัดโซ่แล้วก็ให้มันดึงไว้ คือค่อยๆไปกันเห็นไหมช่วยช่วยกันเปิดไฟเป็นขบวนขบวน ค่อยๆไป เนี่ยอันตรายมากเลยนะครับแต่เสื้อเพลาขาด ต้องเช็ค ช่วยกันแบบว่าเออเกาะกันเป็นขบวนนะครับไม่ให้ใครแซงกัน <laughs> นนแซงไปแล้ว อ๋อพี่นนท์ไปนำนำขบวนนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ดึงถอยหลังไปเลยครับนี่ลากถอยหลังไปเลย เป็นการลากแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ